เคท มิดเดิลตันไม่ได้เข้าร่วมงานแต่งงานของฮิวจ์ กรอสเวเนอร์เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2024 โดยโอลิเวีย เฮนสันภรรยาของดยุคแห่งเวสต์มินสเตอร์ เจ้าหญิงแห่งเวลส์ไม่ได้หายไปเลย เคท มิดเดิลตันไม่ได้ร่วมงานแต่งงานของฮิวจ์ กรอสเวเนอร์กับโอลิเวีย เฮนสันร่วมกับเจ้าชายวิลเลียมโปรดจำไว้ว่ามหาเศรษฐีดยุคตอบตกลงกับโอลิเวีย เฮนสันในวันศุกร์ที่วันที่ 7 มิถุนายน 2024 พิธีอภิเษกสมรสอันหรูหราของฮิวจ์ กรอสเวเนอร์พ่อทูนหัวของเจ้าชายจอร์จพระราชโอรสของเคท มิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมจัดขึ้นที่เมืองเชสเตอร์ โอลิเวีย เฮนสันวัย 31 ปีดูสง่างามในชุดแต่งงานผ้าไหมสุดหรูพร้อมลายเซ็นโดยดีไซเนอร์ชาวอังกฤษ เอมมา วิกตอเรีย เพน ระบุใน express.company.uk ในบทความลงวันที่ 10 มิถุนายน 2024 เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่สังเกตเห็นชุดแต่งงานยาว 2 เมตรของภรรยาของดยุคแห่งเวสต์มินสเตอร์และการปักด้วยมือ เคท มิดเดิลตัน ผู้หญิงจากโกรสเวเนอร์ได้รับแรงบันดาลใจจากทรงผมของเธอ หลังจากรักษามะเร็งเคท มิดเดิลตันไม่ได้ไปร่วมงานแต่งงานของฮิวจ์ กรอสเวเนอร์และโอลิเวีย เฮนสัน อย่างไรก็ตามเจ้าชายวิลเลียมสามีของเธอก็ได้เข้าร่วมในพิธีด้วยแม้ว่าเธอจะปรากฏตัวให้เห็นเด่นชัดจากการไม่อยู่ เจ้าหญิงแห่งเวลส์ก็ทรงมาร่วมงานนี้ด้วย ว่ากันว่าทรงผมของโอลิเวีย เฮนสันได้รับแรงบันดาลใจจากแคทเธอรีน เจ้าหญิงแห่งเวลส์ผมของภรรยาของฮิวจ์ กรอสเวเนอร์ออกแบบโดยคริสเตียโน บาสทูผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ของริชาร์ด วอร์ดแฮร์ นอกจากนี้ริชาร์ด วอร์ดแฮร์ยังเป็นหนึ่งในร้านทำผมยอดนิยมของเคท มิดเดิลตันและดัชเชสแห่งเอดินบะระ เคท มิดเดิลตัน ความลับของทรงผมในตำนานของเธอ เกี่ยวกับทรงผมของโอลิเวีย เฮนสัน ริชาร์ดและเฮเลนภรรยาของเขาเขียนบนอินสตาแกรม เราภูมิใจอย่างยิ่งกับ creative director ที่มีพรสวรรค์เป็นพิเศษของเรา คริสเตียโนสำหรับผลงานอันน่าทึ่งของเขาในการสร้างสรรค์ทรงผมอันน่าทึ่งสำหรับงานแต่งงานของดยุคแห่งเวสต์มินสเตอร์และดี โอลิเวีย เฮนสัน ริชาร์ดผู้มีผมทรงริชาร์ด วอร์ดบอกกับเมย์ออนไลน์ในปี 2023 ว่าเขากำลังสร้างลุคอันเป็นเอกลักษณ์ของเคท มิดเดิลตันด้วยการทำลอนผมหลวมๆ ผมลอนที่นุ่มและหลวมเหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง เพราะสามารถทนต่อสภาพอากาศที่มีลมแรงได้ดี เขาพูดว่า และเสริมว่า ถ้าคุณเร่งรีบเล็กน้อยมันจะดูเป็นชายหาดและเป็นธรรมชาติเมื่อปัดลงบนใบหน้าของคุณ ซึ่งอาจดูสวยงามมาก